ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่
ครับก็กราบสวัสดีนะครับ FC แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ พามาหมายเดิมนะครับผม หลังจากที่น้ำมันท่วมไปนะครับ ประมาณ1 เดือนเต็มๆเลยนะครับที่นี่ ไม่ได้มานะครับ ก็ พา ลูกทีมไปส่วนใหญ่ก็ปลาบ่อนะครับช่วงนี้ก็มีปลาบ่อ ยังพอให้ได้ตกกันอยู่บ้างนะครับ ก็ยังพอมีเวลาไปที่บ่อนะครับเพราะว่า ลำห้วยนะครับแถวบ้านน้ำท่วมหมดนะครับ ไม่มีไม้ลง นะครับ อันนี้ก็เลยพามา น้ำมาลงนะครับน้ำลงไปสัก เนี่ยจะเห็นระดับน้ำนะครับ ลงไปเป็นเมตรนะครับ เดี๋ยวมา ดูสภาพ อากาศวันนี้ก็ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับเช้าๆอย่างนี้ ไม่รู้จะมีแดดหรือเปล่าวันนี้ไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามีร่มเตรียม พอให้ได้เบ็ดลงน้ำก็ มีความสุขเลยนะครับ ได้อยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงกานะครับ วันนี้ก็เหยื่อลำเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเหยื่อลำที่ใช้ใน ทั่วๆไปนะครับผมตามสภาพอากาศน้ำ นะครับแล้วแต่ว่าสภาพอากาศสภาพน้ำ ของแต่ละพื้นที่นะครับผมไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูชุดอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเบ็ดผมก็9ฟุตนะครับ รอกก็ BG นะครับ20 N ใช้อยู่ที่30ปอนด์นะครับ นี่ตะกั่ววันนี้40กรัม2ลูกเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลแรงนะครับผม ก็เหยื่อก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เบ็ด2ดวงนะครับก็เสี่ยงเอา เบ็ดที่ใช้วันนี้ก็เบอร์10นะครับ ส่วนเหยื่อนะครับเหยื่อก็แล้วแต่นะครับบางคนถามว่าเหยื่อแบบไหน ถ้าผมตกในพื้นที่บ้านผมนะครับ ผมก็จะผสม น้ำหมักลูกยอใส่ด้วยนะครับเพื่อให้มันฉุนเร่งนะครับ มันก็กินทุกปลาแหละครับแต่ว่า ปลากามันชอบความฉุนแรงก็ จะเข้าได้ไวนะครับ แต่ก็อย่าฉุนมากนะครับ ผสมพอดีพอดี แต่ถ้าว่าถ้ายี่สกก็จะ ใส่ อะไรล่ะลำบ่มนะครับลำบ่มกับ เขาเรียกไอ้นั่นน่ะ อะไรล่ะ มะขวิด อย่าใส่มากนะ ใส่ อย่าให้เปรี้ยวมากนะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันดูนะครับนี่ว่า วันนี้เนี่ยจะมีเรื่องตื่นเต้นหรือเปล่ากลับมาหมายเดิมหลังจากหายไป1 เดือนเต็มนะครับ ไปลองลุ้นกันดูนะครับผม ยังไงก็ รอติดตามกันดูนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะลงทุกคลิป นะครับ ที่ผมออกมาตกปลานะครับจะได้ตัวหรือไม่ได้นะครับ แค่ได้ มาเห็นบรรยากาศนะครับได้อยู่กับธรรมชาติ ได้สูดอากาศดีๆนะครับ ผมก็ว่ามันมีความสุขเลยนะครับ แต่เรื่องได้ปลาน่ะนั่นคือโบนัสนะครับผม ตามกันดูครับสักครู่ ครับก่อนนี้สภาพหมายนะครับ อีกครั้งนะครับผมแดดก็เริ่ม ออกให้นิดหน่อย นะครับตอนนี้ก็ขยับไม้มานี่ลงได้3คันครับ นี่มาแล้วครับทีนี้ นี่น้องชายตามมานะครับ เพิ่งมาถึงนะครับนี่ ตั้งวงตั้งเบ็ดก็เลยขยับมา ทางขวาให้นะครับเพราะว่าน้องออด10 ฟุตนะครับ จะต้องมาตีฝั่งซ้ายนู่นน้องออดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตามมานะครับ
มันหมานมันหมานวันนี้
จะต้องมาตีด้านซ้ายนี่นะครับเพราะมันตีได้ไกลนู่น ตีตรง10 ฟุตเท่านั้นนะครับผมก็เลย ขยับมาทางนี้นะครับผม ยังไงก็มารอ ชมรอดูผลงานกันนะครับผม นู่นนะครับมันตีไปได้ไกลนู่น ส่วนผมก็ขยับมาทางนี้นะครับ เราจะลงได้แค่3คันก็พอนะครับอันนี้ให้น้องออดไป เอายังไงมารอติดตามผลงานกันดูนะครับผม มีเพื่อนแล้วครับ ตักตัวมา ไม่วูบเนาะ ไม่จะวูบ แขกรับแขก
โอ้ปลาตะกับแห้ง
เฮ้ย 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 โอ้ มาไงนี่ เฮ้ย
นั่นๆเว้ย
โอ้ปวดปวด
โอ้ กินเยอะไหม
เฮ้ย ปวดปวดปวด นี่นะครับ ตัวแรกครับผม ปลาหมอตะกับยักษ์นะครับ ใหญ่นะครับ มันมานะครับไม่แห้วแล้วนะครับ เช้านี้นะครับ น้องชายก็ยังขว้างเบรกไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้นี่ ทอดอร่อยนะครับ แล้วตามมาต่อนะครับผม ไม่แห้วนะครับมันหมานะครับผม อยู่วะ
อยู่ อีก มาด้วยขั้นเดียวเว้ยกินเยอะขั้นเดียวเว้ย
ตกคันเดียวเขาเปล่าวะ
เก่งไงวะ เหยื่อยังไม่ละลายเลย
มาหนึ่งแต้มนะครับผมผมขว้างลงไปครับ
เหยื่อยังไม่ละลาย
กินอยู่คันเดียวเหยื่อยังไม่ละลายเลยนะครับผม เบอร์11เลยวันนี้ครับเปลี่ยนเป็นเบอร์11เลยนะครับ โอเคครับผมตามมาต่อครับ อันหมานอันหมาน ไปให้หลาน ไปตัวครับไปตัวครับ เหยื่อจะหมดแล้ว โอ้มีใบผงใบไผ่ให้ ไป รับแขกนะครับ มาหนึ่งแต้มครับผม กำลังสวยๆนะครับ ตามมาต่อครับผม ไปแล้วเร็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 ว อัดเลยอัดเลยโอ้โหเมื่อกี้ไม่ต่อเนื่องนะครับ อัดมาเลยขนาดไหม เดี๋ยวที่ตักก่อนโอ้ ตัวใหญ่ครับเจอของใหญ่แล้วครับให้น้องอัดแทนนะครับ เดี๋ยว เอามาอัดมาเลย ช่างมัน
ติดอะไรไม่ใช่
เลยช่างมันค่อยๆ
มันติดอะไร หยาข้างใต้
เฮ้ย ติดเพือกหญ้าแล้ววะ
ติดพวกหยาโอ้เยอะ
เฮ้ยขึ้นแล้ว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  ขึ้นยัง ปลาอะไรวะปลากาใหญ่เนี่ยอุ้ยปลากา
โอเค เฮ้ยมันติดยังน่ะ
เฮ้ยออด
เจ้ามานี่มาขนลงเอง ถือไว้มาถือ
เอา ลงเอาลงที่ลงไปตักด้วยเลย มันติดหญ้านะครับติดปลายหญ้านี่ ต้องตักเอาตัวก่อนไหมเห็นตัวแล้วตักเอาตัวก่อน ได้ไหม เออ โอ้ได้แล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเอาคันรอด เห็นนะครับ นี่ <laughs> มาแล้วครับโบนัสเราครับผมโอ้โหเมื่อกี้มัวเลยตั้งกล้องเหมือนกันเอาไม่ทันนะครับมัวเลยตั้งกล้องเลย นี่ครับปากกานะครับ
มันติดไปอ่ะมันเป็นสองดวง
เอาออด จับไว้พี่หน่อยถ่ายมา นี่นะครับผม โอ้ต้องระวังนะครับนี่เดี๋ยวมันดิ้น
เพราะมันเป็นสองดวงไงมันไปเกาะเข้าไป
ติดหญ้า โอ
เต็มปากเลย
้ เนี่ยเต็มกลืนนะครับ นี่สวยๆนะครับผม
แหม
โบนัสเรานะครับโบนัสเรา นี่ปากกาครับใส่โลถึงว่าเนี่ยหลายโลมะ
ประมาณโลนั่นแหละ
ประมาณโลนะครับผม โอ้ให้น้องอ่อนไปตักนะครับเมื่อกี้โอ้ได้ตั้งกล้องไม่ทันแล้วครับ โอเคนะครับผมเราตามมาต่อครับผม เอากดปิดให้หน่อยนะกดแดงๆ ครับก็นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้อากาศดีๆนะครับ มืดตึ๊บ ฝนก็รินลงมาแล้วนะครับ มืดตึ๊บ มาแล้วนะครับ หมายตกปลาก็จะเหลืออยู่แค่นี้แหละ พอได้ตั้งเบ็ดกันได้นะครับ
โอ้ยเนาะ
ตกมาอีกแล้วลินมาอีกแล้ว มืดตึ๊บมาอีกแล้ว ก็ว่ากันไปนะครับ ปลาหน้าฝนพายุ เดี๋ยวก็รอติดตามกันต่อครับผม เอามาแล้วครับอันนี้ ฝนตกๆน้องออดเอาเบ็ดเกาะกันมาเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้กำลังใสสวยครับนี่
เกาะกันมาอีก
เกาะกันมาอีกครับนี่มาหนึ่งแต้มฝนก็ลินนะครับ <laughs> ยังหมานอยู่ยังหมานอยู่
ฝนก็มา
ฝนก็มา นี่ครับอุปสรรคครับผม นี่
ใบไผ่ใบ
ดูน้ำไหลนะครับ เต็มไปหมดเลย โอ้ เอายังไงก็ตามกันต่อครับผม ยังดีเรามีร่มครับเรามีร่มนี่ ทำร่มไว้ด้วยนะครับ ตกแล้วก็ไม่หวั่น ไม่วูบไม่วูบไม่วูบเลย
มันบ่วูบเฮาก็วูบเอา เวียนเวียนหน่อย เริ่มหลอดลงไปเรื่อย
นิดเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวต้องปล่อยนะครับตัวนี้ ปัญหาอุปสรรคก็คือนี่นะครับ
มันใหญ่ไปนะ
น้ำไหลก็จะมีพวก เศษใบพงใบไผ่นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวยังไงปล่อยนะครับตัวนี้เล็กอยู่นะครับ
ปลากินกันละ
ตามมาต่อครับผม
เนี่ย เราฝึกว่าเราได้นะว่า
เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ <coughs> ชมสภาพนะครับ นี่ก็มี โอ้ยโทษลื่น นะครับนาอึงมาอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ ได้ แกเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับนี่ลงได้อีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> กระชังลงน้ำแล้ว น่าเห็นไหม อายุไม่สำคัญนะครับการตกปลาเนี่ย พอดีน้ำมันขึ้นสูงก็อยู่แอบฟัง นะครับ ได้นะครับเพราะหมายนี้ค่อนข้างที่จะได้หลายคัน นะครับ นี่ โอเคนะครับ ฝนก็เริ่มหายรินแล้ว ดูช่วงนี้จะเปลี่ยนเหยื่อก็โอ้โหแต่ละ คันนี่ อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับเวลาเปลี่ยนเหยื่อ เอายังไงก็ตามกันต่อครับผม นะก็มาอีกแต้มนะครับนี่น้องอ่อนนะครับ ปลากระมังสวยบวกกับใบไผ่ <laughs> นะครับมืดตึ๊บ ภาพ อากาศวันนี้เราจะรอดฝนไหม
น่าจะรอดแล้ว
ไม่น่าจะรอดนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม อย่างหนักเลยครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ
ได้อยู่เด้อ
มืดตึ๊บ
เสียเรื่อง
น้ำก็จะท่วมหมายแล้วครับ
อย่าไปตัดมันออกหลายไปดูเขายังแบบไอ้มันแค่ไปอยู่ตะลิงไว้นะ มันผ่านมา
ยังไงก็รอชมกันต่อนะครับรอฝนหยุดนะครับ
ต้องเอาต้นมันออกเลย ต้นไฟไปตายเนี่ย
ฝนตกท่านผู้ชมไม่ได้กิน
แสดงว่าติดเหรอ
แล้ว ฝนจะเลี่ยงนะ
หากุ้งเกาะกามมัน ว่าเขาได้อยู่เนี่ยกุ้ง
เกาะกันมาตัว ไปอะไรกันมา
ก็ถึงฟังเนี่ย
ว่าแล้ว ครับท่านผู้ชมครับกุ้งใหญ่ครับ กุ้งใหญ่ครับ โอ้
โอ้ใส่สวยเฮ้
จังสีมันกินจังสีเนาะ
นี่ครับ
หามกันเลยเนาะ
ท่านผู้ชม <laughs> ใส่งามๆนะครับนี่โอ้โหอย่างใหญ่เลย กินข้าวกันอยู่นะครับฝนก็ตกนี่ นี่ครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับ มันไซส์ใหญ่เลยนะครับผมนี่เหยียบครึ่งโลนู่นน่ะนี่ โอเคนะครับผมภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ฝนก็ตกนะครับแดดไม่มี ห้อยไว้ก่อนนะครับกินข้าวอยู่
หามกันเลย
โอ้นี่ไม่มีการหลุดแน่นอน
หามหัวหามทาง
โอ้มันกินตัวเทิง ตัวเทิงต้องใส่หาม
โอ้
แต่หนังสือคะแนนเนาะ คุณโป้งเนี่ย
เที่ยงเที่ยงไงเนาะ
จังว่า
เที่ยงมัน
เมื่อกี้นี่แล้วมันแบบไปหัน
เที่ยงไงจะไหนมันคิดยังไง
ตามกันต่อครับ ดูสภาพนะครับนั่งกันอยู่3 คนนี่ <laughs> อยู่ในร่ม กำลังทานข้าวกันอยู่นะครับผม โอเคครับตามกันต่อครับผม เอามาอีกตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ ฝนตกไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับนี่ <laughs> นี่ได้อีกตัวนะครับภาพอาจจะมืดเลยนะครับ ฝนกำลังรินนะครับผม นี่ ผมเอาขึ้นมาเมื่อกี้ก็ยังไม่ใส่เหยื่อนะครับ นี่น้องอ่อนเอาขึ้นเมื่อกี้ก็ยังไม่ใส่ <laughs> กินข้าวยังเพิ่งอิ่มนะครับ เอายังไงก็ตามกันต่อครับผม
นั่นขั้นกลางนั่นขั้นกลางเอาไหม
เหรอ ไม่กินตัวไหนกินนะท่านผู้ชมฝนก็ตก กลางสายฝนเลยเอา
ไงเจอวิดอกตู้นี่
สายนู่นตัวนู่นนี่
นั่นละขั้นกลางนั่นอะไรอยู่
มีอะไรอ่ะ
นี่หันละ นี่จังได๋ปลาเล็กปลาเลี้ยงอยู่กับบุกับ โอ้
โอ้ กลางสายฝนครับ มีตัว โอ้นึกว่าปลาใหญ่โอ้ย ตาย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 
ไปอย่างนี้
โอ้ย ตายเลย วูบวับวูบวับไปเลยเว้ย เอาไว้ก่อนครับ เปียกฝนครับท่านผู้ชมเปียกฝนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวกว้าง
เวลาแล้วจน
มันจะเป็น
อยู่ไปกันหนาว
ไร อยู่ไปก็หนาวเปล่าๆโอ้ย
ทำมากกันหนาว
ใหญ่ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ 4 โมงกว่านะครับวันนี้ก็ ขอตัวกลับก่อนเวลานะครับ ดูอากาศนะครับ ฝนยังหยุดไม่หยุดตกนะครับตอนนี้ ครับก็ยังพอมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่นะครับผม ยังไม่แห้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม แคล้วคลาดจากโควิดเหมือนเดิมนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับเก็บของกลับบ้านกันครับผม แถมท้ายให้นะครับ ไม่ใช่ปลาใหญ่นะครับ ติดขอน กำลังเก็บเบ็ดนะครับติดขอน ทำไงแฉะพื้นก็แฉะนะครับ ดึงนะครับติดขอนนะครับดึง นะครับ
ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา
ทำโกงแล้วนะครับ
เมื่อวานบอกผบ.ว่า
สวัสดีครับผม
นัดเพื่อนไปออกหมายกันวัน